บทที่ 3 ผัวและพ่อที่ดี แต่การตัดสินใจในวันนั้นเพราะความใจอ่อน ยังรัก หรืออะไรก็ตาม อันดามาตระหนักได้ในตอนนี้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์และโง่เง่ามาก เพราะนอกจากจะเป็นคนเปิดประตูบ้านให้เขาเข้ามาวุ่นวายในพื้นที่ส่วนตัวของเธอกับลูกแล้ว เขายังจะไม่ยอมกลับไปอีกด้วย หน้าด้านหน้าทนอยู่ปักหลักปักฐานที่บ้านของเธอหน้าตาเฉย งานการอะไรก็ขนมาทำที่นี่ด้วย แน่ล่ะว่าเขาไม่ได้ไปเอาพวกโน้ตบุ๊กหรือเอกสารสำคัญอะไรมาเองหรอก จ้างให้คนเอามาให้ทั้งนั้น มีเงินนี่ ใช้เงินทำงานสิถึงจะถูก ที่สำคัญ เขาคงจะรู้ตัวดีว่าถ้าก้าวออกนอกบ้านของอันดาไปแล้ว จะไม่มีวันได้กลับเข้ามาอีก เพราะงั้นเขาไม่ไปหรอก อันดาหัวเสียเป็นอย่างมากที่แผนไม่เป็นไปตามแผน ส่วนคิมหันน่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่แผนของเขาเป็นไปตามแผน มีอะไรให้น่ายิ้มกัน อันดาหัวฟัดหัวเหวี่ยงหลายวันแล้ว เจอหน้าคิมหันทีไรเป็นอันต้องหงุดหงิดใส่ทุกที คิมหันก็แสนดี ใช่ ใช้คำว่าแสนดีได้เลย เห็นเธอหน้าบึ้งหน้ามุ่ยมาทีไร ยิ้มรับตลอด หนำซ้ำยังเอาอกเอาใจผิดหูผิดตาอีก บอกแล้วไงว่าเขากลับมาเพื่อดูแลเธอ ง้อด้วย อะไรที่ทำได้ เขาทำเต็มที่ทั้งนั้นแหละ เพื่อให้ได้เธอกลับมา อย่างวันนี้ก็เช่นกัน เห็นหญิงสาวประคองท้องนูนๆออกมาพร้อมใบหน้าบึ้งตึงทันทีที่เห็นเขานั่งทำงานอยู่ตรงโซฟาห้องรับแขก คิมหันก็ละสายตา ฉีกยิ้มแล้วร้องถาม ตื่นแล้วเหรอที่รัก หิวไหม อยากกินอะไรหรือยัง ไม่ต้องมาเอาใจเลย เธอไม่ใจอ่อนหรอก ไม่ใจอ่อนอีกแล้ว เมื่อไหร่คุณจะกลับไปคะ ตอบไม่ตรงคำถาม ไม่ได้ตอบด้วยซ้ำ เป็นการถามกลับ และไม่ใช่ครั้งแรกที่อันดาถามด้วย เธอถามมาหลายวันแล้ว อยากกินไก่ทอดอีกไหม ผมยังอยากกินอยู่เลย ปีกไก่ทอดทาซอสกาลิกดีไหม ผมสั่งให้ ว่าพลางคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ทำท่าจะกดแอปสั่งให้ หากแต่หญิงสาวถลาเข้ามาแย่งโทรศัพท์มือถือไปจากมือเขาเสียก่อน คุณทำอะไรน่ะ คิมหันถึงกับถามเสียงดัง สายตามองไปยังดวงหน้าสวย ท้องอยู่ทำไมไม่ระวัง หกล้มขึ้นมาจะทำยังไง น้ำเสียงไม่พอใจตบท้ายด้วย ไม่ให้ไม่พอใจได้ยังไง พุ่งพรวดเข้ามาด้วยความเร็วขนาดนี้ เป็นอะไรขึ้นมาจะว่ายังไง เขาเป็นห่วงแหละ อันดารับรู้ได้ ทว่าเธอไม่สนใจ ฉันถามคุณว่าจะกลับไปเมื่อไหร่ กลับเข้าเรื่องเดิมอีกแล้ว คิมหันมองอย่างหงุดหงิด ผมก็ถามคุณเหมือนกันว่าทำอะไร วิ่งเข้ามาอย่างนี้ได้ไง ทำท่าจะไม่ยอม ก่อนคิดขึ้นได้ว่าเขาไม่ควรใส่อารมณ์ จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิมอีก แค่นี้อันดาก็มองเขาด้วยสายตาแข็งกร้าวสุดๆแล้ว โอเค ผมขอโทษ จะไม่เสียงดังใส่แล้ว อย่าเลินเล่อแบบนี้อีกแล้วกัน สุดท้ายเป็นคนยอมลงให้ก่อน เขาจะต้องไม่มีอีโก้ ขอโทษก่อนไม่ตาย ท่องไว้ ท่องไว้ ส่วนอันดาเห็นเขาอ่อนลง พลันได้ใจขึ้นมา เชิดหน้าขึ้นตามสไตล์ แล้วตกลงคิมจะกลับไปเมื่อไรคะ ถามผมหลายรอบแล้วนะ อยากให้กลับไปว่างั้น ว่าจะไม่หงุดหงิดแล้ว อดหงุดหงิดขึ้นมานิดๆไม่ได้ ถามซ้ำไปซ้ำมา ตอกย้ำว่าไม่อยากให้เขาโผล่หน้าอยู่ตรงนี้อยู่นั่น อยากให้กลับไปจะแย่ อันที่จริง ฉันไม่ได้อัญเชิญคุณมาด้วย แต่คุณอัญเชิญผมเข้าบ้านเองนะ ไม่ใช่ผมอัญเชิญตัวเองเข้ามาสักหน่อย เรื่องนี้อันดาเถียงไม่ออก เป็นความผิดพลาดของเธอเองที่ใจอ่อนให้คนหน้าด้านหน้าทนอย่างเขา อะไรก็ช่างเถอะค่ะ ตอนนี้ฉันไม่อยากให้คุณอยู่แล้ว เมื่อไรจะกลับไปคะ เห็นหน้าคุณแล้วฉันเหม็น เหม็นผัว ก็แบบนี้แหละนะ อาการคนท้องน่ะ บางทีก็จะเหม็นผัว เหม็นกลิ่นผัวเป็นเรื่องธรรมดา เป็นอาการแพ้ท้อง เหม็นขี้หน้า คุณจะหลงตัวเองมากเกินไปแล้วคิม คิมหันถึงกับหัวเราะออกมาในตอนนี้ที่ยั่วโมโหอันดาได้สำเร็จ ความจริงแล้ว อันดาก็ไม่ได้โมโหอะไรหรอก ภายใต้ใบหน้าปั้นปึ่งนั้น เธอกลั้นหัวเราะแทบตาย คนบ้ามาทำให้ความน่ายำเกรงของเธออ่อนลงแบบนี้ได้ไง เอาเป็นว่าผมไม่อยากกลับแล้วก็ไม่กลับละกัน คุณไม่ต้องมาไล่ผมหรอก เสียเวลา เปลืองน้ำลายด้วย เอาเวลาไปพักผ่อนเถอะ ผมจะได้ทำงานต่อ ต้องรีบเป็นผู้ชายนิสัยรวย ได้เลี้ยงดูคุณกับลูกแบบสุขสบายได้ พูดจบก็ตรงไปนั่งที่โซฟา หยิบหูฟังมาใส่ มือเคาะแป้นพิมพ์ดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ไม่สนใจหญิงสาวที่ร้องโวยวายอีก นี่คุณ คิม ตามมาด้วยเสียงถอนหายใจเต็มแรง ก็ได้ เธอไม่วุ่นวายกับเขาแล้วก็ได้ เสียเวลา เปลืองน้ำลายอย่างที่เขาบอกจริงๆนั่นล่ะ จะยอมปล่อยไปอีกหน่อยแล้วกัน เธอมีงานที่ต้องสะสางอยู่ด้วย เอาเวลามาเสียเปล่ากับคนพูดอะไรก็ไม่ฟังอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ไปก็ไม่ต้องไป อยู่ให้เหม็นขี้หน้ากันไปอย่างนี้แหละ หมุนตัวกลับเข้าห้องทำงานทันที ปล่อยให้คิมหันมองตาม โดยไม่รู้เลยว่าเขาใส่หูฟังก็จริง แต่ไม่ได้เปิดอะไรฟังสักนิด แค่ใส่เพื่อให้อันดายอมแพ้ต่างหาก แล้วมันก็ได้ผลเสียด้วย รอยยิ้มระบายขึ้นบนใบหน้าคล้าม ส่งเสียงหัวเราะออกมาน้อยๆ จะเอาชนะคนหน้าด้านหน้าทนอย่างเขาได้ง่ายๆก็ให้มันรู้ไป เพราะยอมพ่ายแพ้ในวันนั้น ส่งผลให้คิมหันกลายเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านโดยที่อันดาไม่เต็มใจในวันนี้ หลังจากวันนั้น คิมหันก็กำเริบเสิบสานมากขึ้น แรกเริ่มขนเข้าของเครื่องใช้สำหรับการทำงานมาบางส่วนไม่พอ ตอนนี้เริ่มจ้างคนขนของมาเพิ่ม หมายถึงขนของเพื่อย้ายสำมะโนครัวมาปักหลักปักฐานที่นี่อย่างจริงจังนะ คิมหันเป็นนักธุรกิจออนไลน์ พูดง่ายๆว่าขายของออนไลน์ เขาเป็นพ่อค้ารายใหญ่ทีเดียว ดังนั้นต้องการพื้นที่สำหรับเก็บสินค้า อันดาไม่ยอมให้บ้านของเธอกลายเป็นโกดังสินค้าหรอก คิมหันรู้ดี จึงแก้ปัญหาด้วยการไปเช่าตึกหลายห้องเพื่อเก็บสินค้าพวกนั้น ขณะเดียวกันก็เล่นหุ้นซึ่งเป็นงานหลักที่แท้จริงไปด้วย เรียกได้ว่ายึดบ้านของอันดาเป็นฐานทัพหลักในการปฏิบัติภารกิจเลยล่ะ อันดาสุดจะต่อว่าหรือบ่นแล้ว ยิ่งเห็นเขาเปิดโหมดบ้างาน วันๆไม่คุยกับเธอเรื่อยเปื่อยอย่างเดิม นอกจากทำงานเสร็จแล้วถึงคุย เธอก็ไม่อยากกวน รู้ดีว่าคนเราเวลามีสมาธิทำงานมันเป็นช่วงนาทีทองแค่ไหน เธอเองก็เป็น จึงปล่อยให้เขาทำอย่างนั้น อีกใจหนึ่งก็รับรู้โดยสัญชาตญาณด้วยว่าที่คิมหันบ้างานอย่างนี้ เป็นเพราะมีเธอและลูกในท้องเป็นอีกสาเหตุ เขาหวังดี ตั้งใจจริง เธอจะใจร้ายไปขัดความตั้งใจของเขาได้หรือไง ถึงก่อนหน้าปากจะไล่เขาออกจากบ้านทุกวันก็เถอะ แต่พอไม่พูดไม่ห้าม ความบ้างานของคิมหันก็ทวีหนักกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัว จากที่คุยกับเธอน้อยลงกว่าเดิมแล้ว ตอนนี้แทบไม่คุยเพราะทำงานยันดึกดื่น เธอรออยู่คุยด้วยไม่ไหว เข้านอนก่อนตลอด พอเธอตื่นมา เขาก็ลุกมาทำงานแล้ว เป็นอย่างนี้ติดกันเกือบเดือน จนอันดาชักทนไม่ไหว ต้องลุกขึ้นมาบ่นบ้าง จะทำงานอะไรเยอะแยะหนักหนาคะคิม ดูแลสุขภาพบ้าง เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาจะลำบากฉัน ฉันท้องอยู่ คุณไม่เห็นเหรอ คุณเป็นห่วงผมเหรอ ทนไม่ไหว มันคือความเป็นห่วงนั่นล่ะ เพียงแค่เธอไม่บอกไปตามตรง พอคิมหันที่ละสายตาจากคอมพิวเตอร์เงยหน้าขึ้นมาถาม หญิงสาวก็ทำปากยื่น ไม่ยอมตอบ ว่าไง คุณเป็นห่วงผมเหรอ เปล่าค่ะ แค่ไม่อยากให้ตัวเองเดือดร้อน หรืออย่างร้ายคือไม่อยากให้คุณมาตายในบ้านนี้ ปากคอเราะร้าย ไร้ซึ่งความน่ารักน่าชังแบบเดิม คิมหันไม่ถือสา เธอยังโกรธ เขาเข้าใจได้ ที่ไม่ชอบมีอย่างเดียว บอกแล้วไงว่าอย่าพูดจาหยาบคาย เดี๋ยวลูกก็จำไปหรอก มันส่งผลต่ออารมณ์ด้วย ลูกไม่จำหรอก ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาจำอะไรได้ แต่อันดาไม่เถียงด้วย เธอจะเอาชนะ เอาเป็นว่าอย่าทำงานหนักแล้วกันค่ะ เป็นอะไรขึ้นมา มันไม่คุ้ม จบท้ายด้วยการแสดงออกให้เขาเห็นเป็นนัยๆว่าเป็นห่วงอยู่ดี คิมหันยิ้มกว้าง พยักหน้ารับ ครับ จากนั้นอันดาก็เดินหายไป ปล่อยให้ชายหนุ่มนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วทำงานต่อ ตอนนี้เองที่อันดาแอบมอง ตามใจแล้วกัน เธอถือว่าเตือนแล้วนะ จะไม่ฟังก็ช่างมันละ ถึงอย่างนั้น ก็เป็นห่วงอยู่ดี วันเดียวกันนั่นแหละที่คิมหันบ้าโหมงานยันดึกดื่น อันดาหลับไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว ตื่นมาตอนเที่ยงคืนเพื่อมาเข้าห้องน้ำ คนท้องมักปวดฉี่บ่อย เข้าห้องน้ำเสร็จก็คิดถึงคิมหันขึ้นมาได้ เพราะเห็นว่าไฟในห้องรับแขกที่เขาใช้เป็นฐานที่มั่นสำหรับทำงานยังเปิดอยู่จึงเดินมาดู ถ้ายังทำงานอยู่แล้วก็ รับรองได้เลยว่าเธอจะต้องบ่นเขาแน่ เตรียมพร้อมไว้แล้วล่ะ เธอไม่ใช่คนพูดอะไรหลายรอบ พูดแค่3 ครั้ง ถ้ายังไม่เชื่อก็จะไม่พูดแล้ว นี่จะเป็นครั้งที่2หากทว่า พอเดินมาถึงที่หมาย ความตั้งใจในตอนแรกมีอันต้องชะงักงานเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มที่น่าจะทำงานก๊อกๆแก๊กๆอยู่ ฟุบหลับไปกับโต๊ะในห้องรับแขกที่ใช้วางโน้ตบุ๊ก ส่วนตัวเองนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น ถ้านั่งไม่ถูกต้อง เสี่ยงต่อการเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ว่าแย่แล้ว ยังจะมีท่านอนที่ไม่ถูกต้องอีก ถ้าง่วงทำไมไม่นอนที่โซฟา หรือไม่ก็อาบน้ำไปนอนที่เตียงให้เป็นกิจจลักษณะล่ะ ต้องบ่นจริงๆแล้วล่ะ อันดาตั้งท่าเลย กะว่าจะปลุกเขาแล้วบ่นให้สาแก่ใจ แต่เมื่อเดินเข้ามา เห็นใบหน้าคล้ำคมที่แฝงไปด้วยความอ่อนล้าอิดโรย เธอกลับเปลี่ยนใจเสียอย่างนั้น ถ้าเขาง่วง เธอปล่อยให้เขาหลับดีกว่า ปลุกคนหลับเป็นบาปมหันต์ กะจะไปเอาผ้าห่มมาห่มให้ แต่แล้วกลับต้องชะงักอีกครั้ง เมื่อจู่ๆริมฝีปากหยักก็ละเมออะไรบางอย่างออกมา อันดา ผมจะดูแลคุณ ซุ้มเสียงเบาแฝงไปด้วยความละมุนละไม อันดาไม่ได้เพิ่งได้ยินประโยคนี้เป็นครั้งแรก แต่ในการที่ได้ยินเขาเอ่ยออกมาตอนที่อยู่ในภาวะจิตไร้สำนึก มันทำให้เธอรู้ว่าเธออยู่ในความคิดของเขาตลอดเวลา ความตื้นตันแล่นปรี่ขึ้นมาที่หน้าอกจนท่วมท้น ความอบอุ่นพร่างพรายจนเธอน้ำตารื้น เธอต้องการเขา ต้องการมาตลอด ในตอนนี้ก็ยังต้องการ แม้ว่าปากจะขับไล่ใส่ส่งเขาตลอดเวลาก็ตาม เธอไม่กล้าปฏิเสธความต้องการที่แท้จริงของตัวเองอีกแล้วว่า รักเขา อันดาเก่งในเรื่องรู้ความปรารถนาในจิตใจของตัวเอง รู้ว่าชีวิตต้องการอะไรมาเติมเต็มเพื่อที่จะให้มีความสุข เธอเป็นคนปากดี หยิ่งผยอง เรื่องนี้เธอก็รู้ แต่ในวินาทีนี้ เธอจะละทิ้งทิฏฐิทุกอย่างลงชั่วครู่ เพื่อที่จะได้มองหน้าผู้ชายที่เธอรักเต็มๆตาสักพัก และเธอได้ทำแล้ว เอาล่ะ พอใจแล้ว อันดาจะไม่อ่อนไหวไปมากกว่านี้ อย่างไรเสีย เขาก็ทำผิดต่อเธอก่อน จะให้เขากลับมาง่ายๆโดยไม่ใช้ความพยายามอะไร มันไม่ใช่ทางของเธอ ถ้าเขาอยากได้เธอกลับเข้าไปอยู่ในชีวิตจริงๆ เขาก็ต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือสิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุดจริงๆเหมือนกัน แต่คืนนี้ต้องให้เขานอนก่อน นอนอย่างถูกสุขลักษณะด้วย พลันก็จะปลุกเขา หากแต่เมื่อมือเอื้อมไปแตะที่ท่อนแขน ความร้อนรีที่แล่นผ่านปลายนิ้วทำให้หญิงสาวตกใจมาก ตัวร้อนจี๋เลย คิมคะ คุณไม่สบายเหรอ ถามออกไปโดยไม่รู้ว่าเขาจะตอบไหม มันถามออกไปด้วยสัญชาตญาณ คิม ลุกไปนอนที่เตียงค่ะ ไม่สบายแล้วนะ บอกแล้วไงว่าอย่าโหมงานหนัก เห็นไหม พูดไม่ฟังแล้วมันเป็นไง อดบ่นออกมาไม่ได้ หงุดหงิดด้วย เป็นห่วงด้วย หลายความรู้สึกผสมปนเปกันไปหมด คิมหันลืมตาตื่นขึ้นมาตอนนี้ เดาว่าเขาเห็นภาพตรงหน้าไม่ชัดหรอก แต่หูได้ยินเสียงบ่นแว่วๆ เลยรู้สึกตัวขึ้นมา ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน ก็ไม่รู้สึกตัวอีกด้วยเปลือกตาและอุณหภูมิร่างกายที่สูงกว่าปกติ ทำให้เขาร่วงฟุบไปนอนบนพื้นท่ามกลางเสียงหวีดร้องของอันดาที่ดังขึ้นฉับพลัน ว้ายคิม คิม สติสัมปชัญญะดับไป ไม่รับรู้สิ่งใดๆที่เกิดขึ้นอีกหลังจากนั้นแม้แต่นิดเดียว ร่างกายของคิมหันใหญ่โตเกินกว่าที่ผู้หญิงอย่างอันดาจะมีปัญญาแบกไปที่เตียงได้ ในเมื่อเขาหมดสติเพราะพิษไข้ตรงนี้ เธอก็ปฐมพยาบาลมันตรงนี้นี่แหละ จัดแจงเอาหมอน เอาผ้าห่ม เจลลดไข้ และอีกสารพัดข้าวของที่จะทำให้ไข้ของคนป่วยลดลงมาไว้ข้างๆ พร้อมใช้งานตลอดเวลาทันที จัดแจงท่านอนให้เขาได้นอนสบายๆด้วย ดีนะที่เธอปูพรมบนพื้นเอาไว้ มันเลยเป็นที่นอนรองรับไม่ให้เขาต้องนอนบนพื้นกระเบื้องเย็นเยียบได้ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ต้องลำบากเธอเอาที่นอนปิกนิกมาปู แล้วดันตัวเขาขึ้นไปนอนบนนั้นอีก มีลูกกวนตัว มีผัวกวนใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เธอประจักษ์ได้แล้วล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะต้องมาขบคิดอะไรในตอนนี้ ในเมื่อตัดสินใจที่จะมีแล้ว เธอก็ต้องยินดีที่จะดูแล เหมือนกับที่เธอยินดีดูแลคิมหันในตอนนี้ ถึงความเป็นจริงจะไม่ได้ยินดีที่เขาป่วยไข้ต่อหน้าต่อตาเธอก็ตาม ดีที่คิมหันไม่ได้เป็นอะไรหนัก พอได้นอนเต็มที่ อาการไข้ก็ลดลง ตื่นขึ้นมาด้วยสติสัมปชัญญะครบถ้วน ไม่ครบคงไม่ได้ เห็นอันดาที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆหันมาถามด้วยความเป็นห่วง เขาต้องมีสติแล้วล่ะ ตื่นแล้วเหรอ ดีขึ้นไหมคะ ผมหลับไปเหรอ ไม่ใช่หลับ เรียกสลบเถอะ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าโหมงานหนัก มันไม่ดีต่อสุขภาพ เห็นไหมว่าเป็นไข้เลย เดือดร้อนชนะคุณรู้หรือเปล่า น้ำเสียงเปลี่ยนไปเป็นดุเล็กน้อย กระนั้นยังแฝงไปด้วยความเป็นห่วง คิมหันพอจะจับต้นชนปลายถูกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เขามีสีหน้าสำนึกผิดเล็กน้อย ผมขอโทษนะที่ทำให้คุณลำบาก รู้ตัวว่าทำให้ฉันลำบาก ทีหลังฉันบอกอะไรก็เชื่อฟัง ไม่ใช่ดื้อด้านอย่างนี้ ดุมาอีกแล้ว เขาไม่น่าขอโทษเลยให้ตาย เขาไม่สบายนะ อยากให้โอมากกว่า แต่ทำผิดแล้วก็ต้องขอโทษสินะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงครับ พอพูดออกมาอีกครั้ง อันดาก็ชักสีหน้า ใครเป็นห่วงคุณ คุณไง ฉันไม่ได้เป็นห่วง ถ้าไม่ได้เป็นห่วงแล้วที่จัดที่นอนให้ผมซะเรียบร้อยอย่างนี้ มันเรียกว่าอะไร เรียกว่าเป็นห่วงตัวเองค่ะ ไม่อยากให้คุณมาตายในบ้านฉัน อย่าหลงตัวเอง จ้าแม่คุณ ไม่เป็นห่วงก็ไม่เป็นห่วง ผมไม่เถียงแล้ว ดีค่ะ อย่าเถียง ไม่งั้นฉันจะเสียดายที่อุตส่าห์ดูแลคุณมาทั้งคืนจนถึงตอนนี้ คิมหันอดขำไม่ได้ เขาขี้เถียงนะจริง แต่อยากให้เธอยอมรับนี่นาว่าเป็นห่วง เขาเองก็อยากได้ยินเธอบอกเหมือนกันนะแม้ว่าการกระทำมันจะชัดเจนมากก็เถอะ แล้วนี่หิวหรือยังคะ ฉันจะได้เอาข้าวมาให้กิน ไม่หิวครับ เพิ่งตื่น แต่นี่จะเที่ยงแล้วนะ ก็มันไม่หิวนี่ ไม่ได้ค่ะ ต้องกิน คุณต้องกินยาด้วย เดี๋ยวไข้ขึ้นมาอีกจะแย่ แล้วจะถามผมทำไมว่าหิวไหม สุดท้ายคุณก็บังคับให้ผมกินอยู่ดี ก็ฉันเป็นพวกประชาธิปไตย เคารพสิทธิเสียงผู้อื่น ยังไงก็ต้องถามก่อน ประชาธิปไตยตรงไหน บังคับผมอยู่ชัดๆ มันเป็นเคสพิเศษค่ะ ไม่ต้องเถียงแล้วนะ รออยู่ตรงนี้ ฉันจะไปตักข้าวมาให้ อย่าดื้ออีก พูดจบพลันลุกจากตรงนั้นไปเลย ไม่ปล่อยให้คิมหันฉุดรั้งอะไรไว้ เพราะดูแล้วขึงยังอยู่ต่อ เขาจะต้องหาเรื่องนั่นเรื่องนี่มาเถียงเธอให้อารมณ์ขึ้นอีกเป็นแน่ ไม่นานนัก อันดาก็กลับมาพร้อมกับถ้วยข้าวต้มเครื่องในมือ คิมหันมองด้วยความประหลาดใจทันทีที่เห็นหน้าตาของอาหารที่เธอทำวางอยู่บนโต๊ะ คุณทำเองเหรอ ถามอย่างนี้เพราะรู้ดีว่าอันดาไม่ใช่ผู้หญิงประเภทเก่งงานบ้านงานครัว เธอเก่งเรื่องหาเงินเข้าบ้าน แต่อาหารหน้าตาดีกว่าที่เขาคาดการไว้ อดทำให้สงสัยไม่ได้ ทำเองค่ะ คำตอบของเธอทำให้เขาเบิกตาโตมากกว่าเดิมไปอีก จริงดิ คุณเนี่ยนะ ทำไมคะ มีอะไรต้องน่าสงสัยขนาดนั้น น้ำเสียงไม่พอใจมาแล้ว คิมหันรีบปรับสีหน้าและน้ำเสียงทันที ไม่ใช่อย่างนั้น ผมรู้ไงว่าคุณไม่ชอบทำงานบ้าน เรื่องทำอาหารไม่ต้องพูดถึงเลย